ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมสถานที่ที่เปลี่ยนอาชีพของ Class หนึ่งเอาไว้แล้วนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมสถานที่ที่เปลี่ยนอาชีพของ Class หนึ่งเอาไว้แล้วนะครับ เผื่อที่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ที่เปลี่ยนอาชีพของเซิร์ฟเวอร์ Ro-Ray มารับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนอาชีพนั้น อย่าลืมเก็บ job level ให้ถึง สิบ และอัพ skill ให้เต็มด้วยนะครับ มาเริ่มที่อาชีพแรกกันเลยนะครับ Swordsman หรือนักดาบนะครับ ให้มาที่เมืองอิสุด และเดินไปที่ตรงกลางขวาของ map เพื่อเข้าไปที่สมาคมนักดาบนะครับ จากนั้นให้เข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี Swordsman และทำการเปลี่ยนอาชีพครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งอาชีพนะครับกับ Swordsman มาต่อกันที่อาชีพถัดมาเลยนะครับกับ Thief หรือโจรนะครับ โดยเริ่มต้นให้วาร์ปมาที่เมืองมอลล็อก และเดินขึ้นไปทางด้านซ้ายบนของ map และออกจากเมืองมอลล็อกมานะครับ เมื่อออกจากเมืองมาแล้วให้เดินขึ้นไปทางซ้ายบนของ map เพื่อเข้าไปสู่พีระมิดชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาใน map พีระมิดชั้นหนึ่งแล้ว ให้เดินไปที่ตรงกลางของ map ตามรูปที่ผมได้แปะให้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วให้ลงมาเรื่อยๆ จะมีวาร์ปอยู่สามวาร์ปนะครับ ให้เข้าวาร์ปทางซ้ายมือนะครับ เมื่อเข้าวาร์ปมาแล้วจะเจอกับ เอ็น พี ซี ทั้งหมดสองตัวนะครับ ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้คุยกับ เอ็น พี ซี ผู้ชายอีกทีครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับ อาชีพถัดมา Acolyte เริ่มต้นให้วาร์ปไปที่เมืองพอนเทล่า เดินขึ้นไปด้านขวาบนของ map เพื่อเข้าไปที่โบสถ์ จากนั้นเดินเข้าวาร์ปตามผมมาเลยครับ แล้วเดินเข้ามาอีกนิดนึง จะเจอกับบาทหลวง ให้เราคุยกับบาทหลวงเพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพได้เลย อาชีพถัดมา เมจหรือนักเวท เริ่มต้นที่เมืองกิฟเฟนนะครับ เดินไปทางซ้ายบนของแมปเพื่อเข้าไปสู่สมาคมนักเวท เดินเข้าไปด้านในสุดจะเจอกับ เอ็น พี ซี เมจให้ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้น เพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพได้เลย อาชีพถัดมา Merchant หรือพ่อค้า เริ่มต้นที่เมืองอัลเบอร์ตา เดินไปทางด้านซ้ายล่างของแมปเพื่อเข้าสู่สมาคมพ่อค้า เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Merchant ให้เราไปคุยกับเขา แล้วเขาจะทำการเปลี่ยนอาชีพให้กับเรา และท้ายสุดกับอาชีพ Archer เริ่มต้นที่เมืองพายอน เดินออกจากเมืองไปทางขวาบนของแมป แมปถัดมาก็ให้เดินขึ้นไปขวาบนของแมปอีกครั้ง เพื่อเข้าไปสู่สมาคม Archer เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอกับ เอ็น พี ซี Archer ให้คุยกับเขา และเขาจะทำการเปลี่ยนอาชีพให้กับเรา ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรวมที่เปลี่ยนอาชีพ Class หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ Ro-Ray นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และสำหรับตอนนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา พวกลาไปก่อน สวัสดีครับ